ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็ โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์นะจะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับ จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้วันที่เราพบกันนะก็ มาเป็นปลายเดือนแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ของการทำงานนะก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 29 พฤศจิกายน พศ 2564 นั่นเองก็ต้องบอกว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาทั้งเสาร์ทั้งอาทิตย์นี่มันมากนะครับ วันเสาร์ไปส่งรถก็ได้มีโอกาสแวะ ไปที่คำชะโนดนะเพิ่งรู้ว่าคำชะโนดอยู่อุดร <laughs> ตอนแรกคิดว่าอยู่สกลนะก็มันอยู่ติดกันเนี่ยเป็นทางผ่านเราพอดีนะครับ แล้วก็ วันอาทิตย์นะโอ้ยเราก็ว่าทำไมปลามันไม่ค่อยมีวะ มันจะตกง่ายขนาดไหนละไอ้ขนาดนั้นเหรอพอดีทหารนะครับที่อยู่ข้างบ้านกันเนี่ยชวนกันไปตกปลาก็เอาไม้ไผ่เป็นทำเบ็ดหย่อนไปปุ๊บมันกินเลย <laughs> ก็ว่าแล้วมันหายไปไหนหมดว่ามันเอาง่ายอย่างนี้นี่เองโอ้ยก็มันนะครับเมื่อวานก็กินเบียร์ทั้งวันเลยอยู่นะ <laughs> แล้วก็เผาปลากันกินนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวไปตกให้ดูว่ามันตกง่ายไหมก็เดี๋ยววันนี้นะครับเพิ่งเปิดงานมาพี่ต่ายยังไม่รู้เลยว่า มีรถรุ่นไหนเข้ามาบ้างเดี๋ยวเราจะดูไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็ใครจะดูรุ่นไหนก็ขอมาเนาะแล้วก็ก่อนที่จะไปดูมิวดีกว่าว่าไอ้2021 2022 มันสังเกตตรงไหนไปเดี๋ยวไปดูกัน ครับแล้วก็โอ้ แดดออกแดดออกแล้วก็คันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าลูกตาลนะครับเป็นรถ test drive ของปี 2021 นั่นเองเดี๋ยวเรามาดูว่าลูกตาลเนี่ยเลขเคสซีมันจะเป็นเลขตัวไหนกัน
อ้าวเลขเคสซีอยู่ไหนอะ นี่ตรงนี้ แป๊บนึงนะ GMT นะครับเลขเคสซีมันจะเป็นเจ้าตัว 87 มันเป็นเครื่อง 1,900 เนาะ GMT ช่วยกันจำนะ GMT
เดี๋ยวไปดูมิวอีกตัวหนึ่งว่ามันเป็นอะไร ก็มาดูกันโจชัวอ๋ออันนั้นเป็นจะน่าจะเป็นรถของพี่เปิ้ลหรือของพี่นันไหมของพี่เปิ้ลคันนี้ของพี่เปิ้ลอ่ะแล้วก็มาดูเจ้าตัว Active เนี่ย Active นี่2022 ชัวร์แหละเพราะว่ามันเป็นสีขาวมุกโดโลไมต์นะมันเพิ่งมีมาในรุ่นนี้เดี๋ยวพาไปส่องดู
เอ้ย ฟับอยู่ไหนเลขซี เห็นไหมเมื่อกี้มันจะเป็นเจ้าตัว GMT นะแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นตัว G ตัว N ตัว T เนี่ยเลข C ก็เปลี่ยนนะถ้าสมมติว่ามันมีการปรับราคาปรับแบบรถเนี่ยตัวเลข C มันก็จะถูกเปลี่ยนด้วย เป็นตัว G ตัว N ตัว T
เอ้ย อันนี้เป็นเจ้าตัว Ultimate เราไปดูไอ้ตัว Active เราไปดูตัว Ultimate กันบ้าง นี่เห็นไหมก็จะเป็น 2022 ก็จะเป็นตัว G ตัว N ตัว T แต่ลูกตาล 2021 มันจะจากตัว N N นอร์เวย์นะมันก็จะเป็นตัว M นี่แหละ เบื้องต้น แปะอยู่ข้างหน้าก็มีไอ้นี่ก็ฉลาดฉลาดเนาะ <laughs> นี่ GNT อ่ะก็หลักๆก็จะเป็นเจ้าตัวเลข KC มันแล้วแหละรถที่มีจอดอยู่ที่สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะครับตอนนี้ก็จะ มีเจ้าตัว FRR 210 อันนี้น่าจะเป็นรถโรงเรียนไหมเพราะว่า เขาจะมีเจ้าตัว ถังนะครับมีการต่อตัวถังมาเป็นพื้นเรียบแล้วก็มีตัวหลังคา มีหน้าต่างปิดนะครับเพราะว่ากฎหมายใหม่ต้องทำมาแบบนี้จะไม่เหมือนสองแถวสมัยที่เราโหนไปโรงเรียนสมัยเด็กๆแล้วนะเขาจะมีเปลี่ยนทำให้รัดกุมแล้วก็มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นแล้วก็เจ้าตัวมิวคันนี้นะครับก็จะเป็นน่าจะเป็นของเซลล์หนึ่งนะจะเป็นเจ้าตัว Active เนาะ แล้วก็คันนี้ก็จะเป็นตัว Ultimate นั่นเองแต่ว่าเป็นเครื่อง 1.9 นะครับ Ultimate แล้วก็ คันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว Spark นะครับ Spark โอ้ V-Cross ตัวนี้นะครับ V-Cross สีบรอนซ์เงิน เฮ้ยเป็นตัว M ด้วย คันนี้เพิ่งมาลงนะครับรถเพิ่งมาลงก็เดี๋ยวใครจะดูคันนี้เราก็เตรียมไว้เลยนะเอาพรุ่งนี้ดีกว่าเนาะ แต่ถ่ายให้ดู แล้วก็นู้นที่บุญยัง โอ้บุญยังนี่ต้องบอกว่า พาน้องไปส่งบ้านได้แบบปลอดภัยมากๆและคันนี้จะเป็น FC ที่อยู่อำเภอลำปลายมาศนะครับจะเป็นเจ้าตัว Elegant ใส่ชุดแต่งนะชุดสเกิร์ตชุดคาดองคาดเอวมีหมดเลย ดูเชสซีแล้วกัน <laughs> ว่ามันเป็นปี 2022 ไหม อันนี้เขาแกะแผ่นไอ้นั่นไปแล้วไง
นี่ก็เป็น GNT เหมือนกัน
มันอะไรดูแต่เชสซีรถนี่แหละ <laughs> แล้วก็คันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกียร์อัตโนมัตินะคันนี้เป็นของ FC พี่ต่ายเอง 872,000 ส่วนคันนั้นเป็นรถของพี่ไก่ฝ่ายทะเบียนคันนู้นก็จะเป็นเจ้าตัว LDA เหมือนกันแล้วคันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวเกรด Z เดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายให้ดูถ้าใครอยากดูนะเกรด Z ตัวนี้ 793,000 บาทนะครับจากราคา 788,000 บาทก็จะเป็นเจ้าตัวสีเทาแรมโบนั่นเอง แล้วก็คันนี้จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 1.9 Highlander นะครับก็จะเป็น4ประตู Highlander ยกสูงเกรด Z นั่นแหละคันนี้ก็จะอยู่ 892,000 บาท สีเทาแรมโบนะ หรือว่าเทาโอเพกนั่นแหละ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว S อันนี้เป็น LDA นะครับ ตัวนี้ 735,000 บาท เทาโอเพก ตัวนี้จะเป็นตัว X Series X Series ก็จะเป็นของพี่ วิไลแบร์นะครับ ถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัติเนี่ย ก็เดี๋ยวลูกค้าจะรับวันที่ 13 เดือนหน้า เดี๋ยววันนี้ส่งทวนราคากันให้อีกรอบหนึ่ง X Series เอ๊ะของพี่ต่ายมีค้างของใครนะ X Series ส่งหมดแล้วนะ เกือบหมดแล้วนะ ไม่มีเหลือของใครละ สกลก็ส่งแล้ว คันนี้มัน อ๋อ คันนี้รถใช้งาน แล้วก็เจ้าตัวนี้จะเป็นตัว Space Cab 1.9 เกรด S นะครับ 617,000 บาท อันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว MU-X ตัว Ultimate นั่นเอง มาดูกันสิ เป็นของปีไหนกัน เป็นตัวใหม่นะครับ เป็น GNT นะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab Highlander ดูตรงไหนว่าเป็น LDA หรือว่าเป็นตัว Z ดูตรงที่ไฟตัดหมอกเนี่ยครับ ก็ถ้าเพราะว่าหน้าตาเหมือนกันแต่ว่าไฟตัดหมอกจะไม่เหมือนนะ ถ้าเป็นตัว Z ไฟตัดหมอกมันจะเป็น LED แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นไฟตัดหมอกแบบไฮโดรเจน สังเกตไฟตัดหมอกก่อน แล้วคันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab Highlander มาดูกันว่าเป็นตัวนี้เป็น LDA เหมือนกันนะครับนี่สีบรอนซ์เงินนะ โอ้ทำไม Highlander เยอะจัง อันนี้ก็จะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับสองคันนี้จะเป็นรุ่นเดียวกัน Space Cab Highlander 1.9 เกรด LDA ก็ 735,000 บาททั้งคู่ ตัวนี้เป็นตัว LDA 4 ประตู เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นของปีไหนกันแน่ 700,000 เอาไปดูกระจังหน้าก็ได้ง่ายดี อ๋อ คันนี้นะครับก็จะเป็นของปี 2022 นั่นเองนะครับ สังเกตได้จากเจ้าตัวกระจังหน้าที่มันเป็นสีทูโทนแล้วก็เขี้ยวมันสั้นลงนะ 784,000 บาท คันนี้ก็จะเป็นของน้องอรวรรณนะครับ FC จากลำปลายมาศนะก็จะเป็นเจ้าตัว V-Cross 3.0 เกรด Z นั่นเอง สีขาวมุกนะครับคันนี้ คันนี้ก็จะเป็น Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์อัตโนมัติยังไม่เข้ามา ถ้าเกียร์อัตโนมัติเข้ามาเดี๋ยวพี่ต่ายจะรีบแจ้งนะ ตัวนี้ก็จะเป็น LDA สีเทา Rambo อันนี้ก็จะเป็นจำนวนรถทั้งหมดนะครับที่ทาง Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองมีในตอนนี้หลักๆพี่ต่ายมีไว้ในใจแล้วแหละว่าจะถ่ายเจ้าคันไหนดี ต่อให้มานะครับวันพรุ่งนี้มันหายพี่ต่ายก็จะตามไปถ่ายถ้ามันหายไปมันจะอยู่แถวๆนี้แหละ แล้วก็รถโรงเรียนนะครับเดี๋ยวพี่ต่ายพาพี่เปิ้ลถ่ายให้ดูเนาะ อยากดูเหมือนกันนะครับ นะโอเคก็วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับเพิ่งเปิดงานเนาะก็ เพิ่งเสร็จจากการรีแลกซ์มาก็วันแรกเราก็ อย่าเพิ่งหักโหมในเรื่องการรีวิวนะครับมาเดินสำรวจดูก่อนว่ามันมีเจ้ารถคันไหนที่ให้เราถ่ายได้บ้างเนาะโอเคเดี๋ยวตอนนี้พี่ต่ายขอไปเคลียร์เอกสารก่อนคันที่ไปส่งรถจากสกล วันเสาร์ที่ผ่านมานะครับขอให้ FC ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนนะครับเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ